ค่ะ สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ วันนี้วันพุธค่ะ พี่เพ็ญไปตลาดวันศุกร์นะคะ ดูกล้วยพี่เพ็ญซิไม่เป็นใจเลย อยากแล้วกล้วยสุกคาต้นเลย <laughs> กล้วยไม่รอเลยครับ ดูอบอวบเลย คืนนี้หนูจะมาแทะไหมเนาะ ก็พามาดูกล้วย <laughs> ยากเลยค่ะวันนี้ ไม่รู้จะยังไง ก็เดี๋ยวพาไปดูข้าวโพดด้วยค่ะ เมื่อกล้วยไม่รอวันศุกร์นะคะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูข้าวโพด ในร่องมันนะคะ ใกล้จะได้หักหรือยัง โอเค ว้าว ศุกร์นี้น่าจะได้แล้วค่ะ นี่ พอได้บ้างแล้วค่ะ แต่ไม่เยอะนะคะ วันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้มีแต่ไม่เยอะ เพราะว่า อันนี้อันน้อยค่ะ อันนี้ มันตายเพราะตอนนั้น มันยังไงเนาะ มีปัญหายังไงเนาะสักอย่างนี่แหละ แต่ล็อตต่อไปอะค่ะ เห็นไหมทางโน้นเยอะเลยค่ะ ทางโน้นจะเยอะเลย ส่วนตรงนี้ไม่เยอะนะ อึ๊บ โอเคแล้วค่ะ พามา ดูข้าวโพดก่อนนะคะ วันศุกร์น่าจะพอดี อันนี้เป็นไฮบริดนะคะไฮบริด โอ้วันศุกร์จะพอดีไหมยังอ่อนไปอีกนิดนึงดูดิ อ่อนไปค่ะ อืมไหมยังไม่แก่มาก ก็ไม่รู้จะพอดีไม่พอดีนะคะ วันศุกร์ ไม่น่าจะพอหรอกค่ะนะ น่าจะเลทไปอังคารพุธนู่นแหละค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยังไงพี่เพ็ญจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ มาดูผลผลิต เตรียม อันนี้ยอดเบนนิที่พี่เพ็ญได้ เอารุ่นเขานะคะ ก็ดูจะสวยๆหน่อย เอารุ่นเอาหญ้าเขา เนี่ยค่ะ พามาชมสวนเย็นๆ ล็อตนี้ไม่ค่อยเยอะข้าวโพด วันนี้เพ็ญมาเดินดูไผ่นะคะ ดูไผ่บงหวานด้วยว่า จะประมาณไหน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถั่วเอาไว้ทำพันธุ์ตัวนี้ อร่อยมากค่ะถั่วนี้ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ก็ได้รับทาน นี่ก็ เอาไปจิ้มน้ำพริก ตอนเย็นๆ ปลอดสาร <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืม กรอบนะคะ พี่เพ็ญพามาเดินเล่นตอนเย็น ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไร้สาระ สวัสดีค่ะ